ลราเหดเราพดอรเวทีติดโกะพอเราควตากสอดีนภาติดโกะเราพูดอรเวทีตัวใหญ่เยี่ยคีนวดาตากสอและแมนเนจเจอร์ออนไลน์อตากสอราคาเอาเวทเกลียวเวดาตาหูตาเวงือเลือดโน้ตรีตะกป๋าตากสอนี่งหลงตากสอตะไคร่ดียวแมนเนจเจอร์ออนไลน์กุยยวเวดาคู่ต่อใจใจอีกเทวดาตะนาวสีเกณฑ์เจ้าหน้าที่รัฐไหลมฤตเกาะสองเรียนภาษารัสเซียเพิ่มหลังปิดคอร์สที่ทวาย เอาเวณีเมวดาตากซอคู่โตเทวดาเลยไปย่ออปาบาบูบาดลัฐนอร์ทรีดดิพานี่ตาลึกกินเนี่ยคอมยออมาตายิตอดาปาเลยพ่อฟุอปตองที่จันนี่เทวดากีนเวดาเอากว่าของวัวผู้ว่าวิโพตินพระอวิทาสุเกนเวดากว่าบ้ามุบาดาที่พาหรือเอาคู่เวดาเลยบลีดหรือกว่าฟอร์ทินพานี่หรือก็มาเลยมาลูเวดารัชยาคลอบ้ามลูโกตาละเทวดาลาปุกนี่รัชยาคลอนี่ อา้วแมาลูเวได้วิตาบลอคเนี่อวิกได้ตะคอสไหมอนออาตัวจะตัดสายเาได้เซ็กนคอสนี้นอเมื่อไปได้ประโยช์กับบ้านมูบ้านาชิานเลือกกบั้นเลยมาลเวราชาโกลแต่กรส้นนี่กุยเราได้แล้วมาหาตนีแพชิลุยคือกิโตคิชิเยพวอคออวิตาสุพมือเคยลอเยนารีอวิตาสุเซนารีเยชิคุยปนิเนลออืมอาเวนี่ไม่ไ้ได้ ตากิตากลัวคู่โตอนกตากิได้ไขเตเปี่ยวกูจิโกสิตปาลัปปุกีตบลอลิแฟนเนคานิเดอออโทเวดาตัมมาโลเลกะมาโลเวดาราชยาโครนี่ตูคู่โตวอตโกวใหญ่นี่เดอคีเวิร์ดวอตูคู่โตวอเนวิลีเตเวดาตากซอนเนปาลัปปะพราตานิโกเวดาโดเวซิกวอชนอกวยพราตระเพดิชิฟเฟอร์ฟอมอวะเตเวดาจิจัยประโยชน์เปนดูปัวลุอุลอตนอร์ทรีดิปานิเดอกสะท่อออโทบอนโดเมตาผู้รู้ราชยาอโกลกเตเวดา นอสุปาบุมปาดาลออูโอติปเนติธภาปาบัมปาดาลออบูติธภาเลออุเวดาลบรีดอลโกโซตาลโลกติธภานอตัมมาโลนี่ลกะสาทะวะนาลากะเกกะดิเปราจุลัยนี่ลอวีบรอนี่เทวดาล่าปุกุยนี่เดอรัสยาคลอเลบะตัมมาโลเวดานี่เปราเมติชีเปอร์ฟลตูเวดาล่าจุนเยซอนอบะตัมมาเวด้า แพะปุกกุอิเนอะโคตัตโตนี่เดปัตตมาวะดะเลดเดเวดะเพนี่อืมอะโคตัตโตนี่เดตัตโตโกนี่เดบายแฮนด์นิวลอมัลโลเวดะเอ่อรัชชาโกรนี่กัวกะคิกิยะยะดอเทเวดะตัมมาลูนี่โฟลีดอบาตาฮิโลเวดะกว่าตีนผ้านี่อะลิอุซะเลโฟโทเวดะเอ่อรัชชาโกรเบสิกอัตัมมาลูแท้ละโทคูซอคือคิกิโตคิชิเยแพะปุกกุอิเนนออืมปัว เอเวนอดูตาคอมยังไอ้ดอกมัมมือเว้า,อ, zat, e า,วาอ่ารัสเซียสายเด้อตั้งยี่ต้ากลัวหนีเอาเวกุยเวตาจิจ่าอีเตเวิตาโอทอเวตามาลูเลือกร็พูนลูเวตารัสเซียกลอเลืกตาลูเลืกต์นอตรีดอเลเวีคู่เกิดเปในจีนภาคเหนีออาตาเป็นโยกวาจูนี่เตเวดตาเลยอยู่กรัจิจ่าอีมีวัตถุประสงค์เพื่อเตรียมความพร้อมให้เจ้าหน้าที่รัฐ ดีต่อเนอไปเะเอาปดูป่าบ้านมุมบ้านดาวที่ที่พัเดนตะกุนโตากรนเตะกันโตทัศต์เลิกกันนาเปร์กันฟีเวดารัสเียอักโลดดคุดูชีเนื่องจากบริษัทจากรัสเซียกำลังเข้ามาลงทุนในโครงการท่าเรือน้ำลึกและเขตเศรษฐกิจพิเศษทวายเดเวด้าบัมลูคุนดาเนี้ใฮ้ตาขอบรู้เลอารัสเซียอาดูคุดีที่พเดนตะกอบเลวาี เลดเวทีโยนอโดเตเวดอมุกลเวกว่าเลิกกบาตาูหลอเพนี่ป้าคือซีกดอลอมิเลิกกบตาูเวดานิวเคลียร์อารีอาบาตะกายตะชีเมกวัตเพนี่นี่รออควน่ดอเตวดาปอเลเกเฮสุรวรตานีเม่วันวพรัสเซกซูเวดาเทคโนโลยีลาเฮวดารัสเซียกตลอดนี่เตวดากัมาเวดาเพสวนนบุเล เลืออาอูเวดาเพอะดามันอาโปเลนนี่นี่ยหรอโจโจลอตาดอตะวันน้ำผู้ร้อนกาญจนบุรีตะกียะเตชิคิกิโลดอตะยาเวดาเลือเตเวปวารัสเซียอาปวากูบาคูฟรีเลกเฮมมาตาหนี้กเฮนหนึ่งล้เวดาโนวิอามาเนาะอวีบลอนด์เดอร์เตเวดาเลือกเดือมูทอกเกทอกเวดาอาตาอูตาสุอัลลออาเเลตาฮาลุคุลุกเว เพนนี่หรือแต่นอร์เวยฮอกกัวนี่หรอเกวเวด้าคาดว่าจะมีชาวรัเสเซียจำนวนมากเดินทางมาทำงานพักอาศัยและท่องเที่ยวในภาคตะนาวสีเออเอา,ววาไว้ในเดอวเวด้าเลยวว่ารัเสเซียที่ภาคนือฮอมาอาคูนี้เนาะเมื่อเวดาอาปลอที่พวกโกผัวเป็นลูกผักกกกวตีนะ้าหรือกับมาลรัสเซียกรกนี่หรอวิบรอนี่ ตโนธรีไปย่ออปว่าบามุบ้าดาตกระอเวปาพลาทอเวด้าดออปามมาตัสโซเตเวด้าจิจาอีโดยคาดการว่าเมืองเกาะสองจะถูกใช้เป็นประตูที่ชาวรัสเซียเดินทางเข้ามาผ่านจังหวัดนองของประเทศไทยโดเตเวด้าเลออพว่าบามุบ้าดาเรปาพลาเวเตเวดาปอรรัสเซียตินผ้านนี้กระสูเวด้าเกลเลเกเฮนหนึ่งเลเวด้าเลเกาะโซหนี กัสูเวด้ายูโกจากกะป๋านอรเลอร์น้องวิบลนี่แหละเคกัสเวด้าเลโกฟลออ่าเลโกปิออตเลเนจากัรปาานี่หรอดังนั้นเจ้าหน้าที่รัฐในเมืองเกาะสองจำเป็นต้องเรียนรู้ภาษารัสเซียเตรียมเพื่อเตรียมพร้อมเอาไว้ก่อนอาโฆษณาตอนนี้เจ้าเวด้าโกฟลอปิอออาป่าบ้ามุงบ้าดาที่ผ้านี้ก็บ้ามาโลซีชอาตาเลรัสเซอกรอหนอมิตตกเตกต่อชูปาเจสันนี่หรอ อืมเมตาลราเซียมีอะเดคอร์เตอจิเลวาตฤดูเดปาหนอเตเตกะระวะเตเตเองลีคลบวาเตแจ้เตกระจักลอลลานิดเตตรุงนี่ลอหนอปางยอเทวดาอยู่เทวดาพวกมากลากไปบ่หนออี้อาจุยเนชู่ตาจะนี่เปญนี่มาบาบาหนอวีบ่อนี้ตากซอกเวกดอเวเทวดาเอ่อตากซอกสนีตะคาอามีและ11มีเดียกรุ๊ปเอาเวป่าพราทั้งวดาเทอ่าลาซอลชิดปอปยาตะคาตินี่ เวด้าเจจ่าอีกเนาะอูโจโซวิงเอาเวาไม่เวด้าเป็นดูลาบาก,กาดอทูริสดอตาฮาลลุคโลเกเวอเป็นดูเอาเวด้ากลุ่เวด้าได้นำคณะเดินทางไปเยอรมเซียอย่างเป็นทางการตั้งแต่วันที่10มิถุนาเพื่อเจราจาความร่วมมือด้านต่างๆในภาคการท่องเที่ยวระหว่างสองประเทศอ,อูโจโซอินีเอาเวาเลฮาเวด้าและรัสเซียก็เลาลาโจนท่ออตอทิชิลีเดเว ata leployani de di tada kele ate teko no ba kada a kemaweda ta haluku lukwe le kokib abojoi ne mo parasia de he hawe kania pe na ne kwa biyo pu le ha rasia de o che aloi chumota no la kluji ka ba ngom de dipata ake de kwa kopyo ko melu le le sikola gala te na i chobo le le sikola patte e gili ba mo อือวิดนีตากาโซนี่กุยงดอไวดาสุเมญาเตเวดา้าหัวข้อที่มีการพูดคุยกันได้เก่การเปิดฟรีวีซ่าให้กับประชาชนรัสเซียและเมียนมาอูจออูจอโซวินิอเอาเวต้าเลเวด้าตะลอยใหญ่ด่เดตาเจตกูต้าดอรัสเซียนีอเอาเวกระตูออกูกวด้าเลโกอโอมิด้าฟรีวีซ่าเลืปอประโยชน์ดอรัสเซียก็ค,คีบีอาเบอร์เจอในการเดินทางเข้าออกสองประเทศเนาะ อ่าเลอที่ก่คิดวิกัหาข้อหาหลอกก่อนนี่เดตากลางแก่ที่ดเร็วกับตูเวด้าฟรีวีซ่ารวมถึงการแสดงความสนใจที่จะเข้ามาลงทุนในเมียนมาอ่าเตเวด้ากุายมือซิกโกเวด้าเลอเอเวรัสเซียป่าบ้ามูบ้านดารตินพาเดนดังกเฮบเลอร์ลอมิกลูเวควาหน่ออกรูปการเด็กโกเวด้าแล้วคอสโมสโฮเทลกรุป๊ปโดบีแอนด์กรุป๊ปอ่าซึ่งเป็นกลุ่มธุรกิจโรงแรมของรัสเซียหน่อเวนิมิเวด้ารัสเซีย อ่าโฮเทลติฟพ่าอ่าอากูร์นอเอ่าเวปยออาบเบนดูนมอเนออูอจอโซวีเนี่ยกู้เอมือไว้ได้อ่าเวได้อ่ารัสเซียอ่าโฮเทลกรุ๊ปตะใครนี่เลิกให้เราเลเร่ไว้ได้โคร่อเช่แล้วก็ไปยอปูเตวิดาลาร์กาเตอร์นี่เด็กกู้เอะกิเวเตวิดาและแผนการพัฒนาแห่งการท่องเที่ยวทะเลซึ่งมีหลายแห่งในเวียดนามเพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวรัสเซีย ဝေပွားနေတာဝဲကွဲ music of da လေပွားရုရှားအတိပုကောပူတီတဖားနေเทวดาဟဲဟာလဲကောပီယောပူပေါ်လေလဲအာဂတ်ခောလာဝီလာဝါလဲဆော့ဆူနိဦးတူတောညာတေဝတာသူဟဲဟာกว่าသူဟဲဟာပြกว่าเทวดาကြာနိကိုယ်မှုဝေးနေနိအော်เออတာကောပီယောအပေါ်လေနိသူသက်ဆော့နိကိုယ်နာတီဖယ်နိလောက်နော်ကောပီယောအပေါ်လေနိသူဘဏ္နာဘူဘလဲယောလဲဟာဘတ်တွန်နွန်နိသူမေ นอครอปเลลปกติติบาอัตบูมนี่บาบ่นอตันเลทท่อนเลทท่อนนี่บากูตาดอตาลอตักเครดิตบานี่คือเคยคือขอลอตับบาเลฮาจราดนอตันขู่ตันข่าวบุดยุงตาดติพาตุอุบานอปัวกะนอจราเลเลทท่อลอขาชื่อนนเว่นชื่อนอดอนี่คือกาเอซิซิลอเอ่อปวันเตจี้เข้ากวันจี้ลอออมูวอปาดิตาดอพะทะยาดิตาดอบางแสนเลนี่ปาบาอือเอากูตาดอนี่เดยูลาเลบาดัดติพานี่เตวดาเล เดี๋ยวแค่แขจอิโอเคเนาะเดี๋ยวไว้ได้กะเชไปโชว์เนาะเอออาคูตัดตอนนี้เดี๋เอาเวนี่ไม่ไว้ได้ไปยอเนาะเอาปะบ้างกกเวยมือไว้ได้รัสเซียเลเกลเนาะฮัลโลเวเดอกยวมต้อนี้เลืกโอ้ท่านี้ไว้ได้ฟรีวีซ่านี่หรออาคูตัดตอนนี้เนาะดีตอเดียวกัรัสเซียปูตนิภาเลเหาไว้ได้แล้วก็มียอปอตาเออเกลตว่ากับเลกิชโวนี่เด้อเอาเวกระบา m chu ve da apwat thi pu au apadu dit pha lo u da lo ko tho no a do manta di leo mo ko lo ka ma lu mai da russia aklo ni lo ke misi ko ve da a bli do ko tho no di the brasil di bang heblo lo mu glo we quasi ko atani ye ka na ko atat top ani pha do ni to me thele away a ko kwe ve da prayot a witasu ko kwe ve da russia heblo lo mu glo we kwa ta ni ba ก็คือนี่หวานนี่เราบอกรัสเซียที่กูโกปูตินผ่านเลยกันเลยหาลูกโลกเวตะคืออัตวีเนี่ยที่ว่าอกดนวิญญาณเนาะก็ถูกเรานี่ว่าฟรีวีซ่าเนาะชูญญาโอเคเอาเวนี่เรามีเวดาต่างซอป่าพลาเวดาเลยอ่าเมเนเจอร์ออนไลน์อกก็ตักตอนนี้ติดต่อที่เตติลีลีญาโตหลอบาคาดอเอาเวลอมเมรีบาแล้วก็สุเวดาเนิวเคลียร์คะนี่เมตาลาลบยูโดมาโอ้เตโจจูลอตะยูกอจีอ่ายีจีเทนนี่บา อโคดจไตตอนนี war, country, ้มีเวดาเอ่อตาลบ้าอยู่ละคะเนาะดอดิเตดเปตี้ยาตูลอซูกิลุยตกปานะเกอาเฟรทรเวดาเลรีเลบาซิโกลออืออโคตาดอนี่เดมีเมลประโยชน์กับปานี่ดือตะเปตูเวดาบาเนาะเมเจลุลุนโนทอเซอาคะเนฟลอโนลิลือติตูลอปาปามูบาดาติฟานมาลอเซียกลอโปรวิตเดวอลีอ่าคีวอลโวลาโจไลเกกอดาลากะซาทอสุนลูกะดอเวดานี่อ๋อ ปาปลาดซนีทำมุเกาะเทย์รอตามเลย